ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
Four, three, two, one, zero.
ลัคนาราศีธนู นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม นะเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ดาวไปชุมนุมอยู่ในภพสุภะ ถึงสี่ดวง นะครับ ไล่มาตั้งแต่ดาวอาทิตย์เกษตราธิบดี ดาวอังคาร ดาวพุธราชาโชค แล้วก็ดาวเกต แล้วก็ดาวทั้งสี่ดวงนี้ นะครับ เล็งไปยังดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวตนุลักษ์ ของชาวลัคนาราศีธนูนะ แล้วก็อาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย ทำให้สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวธนูนั้น จะกระปรี้กระเปร่าอย่างมาก การเงินการทองก็ขยับดีขึ้นด้วย นะครับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนๆนั้นชาวธนู นะครับ ดาวเดินไม่ค่อยโอเคนักนะครับ ทำให้ สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังในช่วงสัปดาห์ก่อนๆนะ แล้วก็การเงินการทองก็ไม่ค่อยโอเคเท่าที่ควร แต่ในสัปดาห์นี้นะ สัปดาห์ที่ผมบอกเนี่ย สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาเนี่ยนะครับ <coughs> การเงินการทองจะดีทีเดียว ดีตั้งแต่วันจันทร์เลย จันทร์อังคารพุธ นะครับ งานจะเยอะแต่งานจะดีมาก พฤหัสศุกร์แฮปปี้มีความสุข ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน การงานดี แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะมีเงินพิเศษพิเศษได้มาแบบไม่คาดฝันด้วย ชาวธนูก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่ซินแสหมิงอยากให้เสี่ยงโชคไว้ด้วยนะ นะครับ เพราะว่าเด่นมากๆเลยในช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีนะครับ จะมีรายจ่ายจุกจิกอยู่ก็จะเป็นวันอาทิตย์น่ะอาจจะไปช็อปหรือไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นชิ้นเป็นอันที่ต้องใช้จ่ายเงินก็ได้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนความรัก <coughs> โคจรเป็นราชาโชค แล้วก็โคจรสัมพันธ์กับดาวหลายดวง ชาวธนูก็มีเสน่ห์เนื้อหอมนะครับ จะมีคนอยากจะมาผูกมิตร อยากจะมาให้ความสนใจมากมายทีเดียวสำหรับชาวธนูที่ยังโสด ส่วนชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวคู่ครองเป็นราชาโชค แล้วก็อยู่ในภพสุภะด้วย คู่ครองจะนำมาซึ่งโชคดีโชคลาภนะครับ ชาวธนูเที่ยวนี้ลองให้คู่อ่ะซื้อหวยให้ดูให้คู่เขาเป็นคนหยิบดูแล้วกันนะ ผมว่าน่าจะมีโชคดีอ่ะเพราะว่าตามดวงบอกไว้ชัดเจนว่าคู่จะนำมาซึ่งโชคลาภนำโชคลาภมาให้ <coughs> ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ในสัปดาห์หน้านี้นะ ย้ำว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูทีเดียว ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล